สยามอินเตอร์คอมิค Sinovac สยามอินเตอร์คอมิค Sinovac จะว่าไปแล้วสำนักพิมพ์ Sinovac ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับสำนักพิมพ์เนี่ยถือว่าโอ้โหน่าจะเปิดใหม่ได้เยอะมากๆเลยนะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะมี Danga Manga นะครับที่ได้มาเปิดสำนักพิมพ์น้องใหม่ได้ไม่กี่เดือนนี้นะครับตอนนี้นะครับมันก็มีสำนักพิมพ์น้องใหม่ที่เปิดตัวเข้ามาอีกแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหช่วงนี้เปิดตัวกันเยอะแยะเลยนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือสำนักพิมพ์ Sinovac นั่นเองนะครับโอ้โห Sinovac นี่ถือว่าแหมนอกจากจะทำวัคซีนไม่พอแล้วนะครับก็ยังทำมังงะด้วยโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าไม่บอกผมไม่รู้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้มันจัดไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องจัดมานะครับอุดหนุนค่ายน้องใหม่ซะหน่อยนะฮะก็เป็นว่ามาดูกันครับว่าค่าย Sinovac เนี่ยเขาจะส่งอะไรมาให้ผมนะฮะ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นสำนักพิมพ์น้องใหม่วันนี้นะฮะโอ้โหแล้วก็ทางการซีลนี่เรียกได้ว่าซีลดีมากนะฮะใช้ได้เลยนะครับสำนักพิมพ์น้องใหม่เรา การแกะจะต้องแกะระวังนะครับเพราะเพื่อเป็นการทนุถนอมสำนักพิมพ์น้องใหม่เรานะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบเสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม มาครับก็มาดูกันครับว่าสำนักพิมพ์ Sinovac เนี่ยเขาจะ LC เรื่องอะไรมานะครับผมโอ้โหเรียกว่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น นี่นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า LC เรื่องดังมาเลยนะครับสำหรับ Sinovac เรานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามาแล้วนะครับเล่มต่อถือว่าค้างมากนะครับอ่านเล่ม2ถือว่าสนุกนะเรื่องนี้ผมแนะนำเลยนะว่าให้ไปอ่านเล่ม1เล่ม2นะครับแล้วก็ราคา95บาทใช้กระดาษสมุดไบต์นั่นเองนะฮะแล้วก็มันจะเกี่ยวกับแนวโชเนนทั่วๆไปนั่นแหละก็ออกแนวคล้ายๆ My Hero คล้ายๆพวกดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละนะครับแต่มันก็ถือว่าสนุกในแนวทางของเขานะครับนี่นะฮะไข่เจียวหมายเลข8เล่มที่333สยามอินเตอร์คอมิกปึ๊บ นี่ปึ๊บด้านหลังก็นี่คาฟสกานะครับผมไคจูหมายเลข8 15บวก action horror sci-fi โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรูปเล่มเฮ้ยก่อนไปดูรูปเล่มผมขอดูอันนี้ก่อนละกัน เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิดอันนี้นะครับมันก็จะเป็นนี่นะฮะไข่เจียวหมายเลข8เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับแต่ถามว่าผมจะใช้ไหมโอ้โหสติกเกอร์แบบนี้ผมก็คงไม่ใช้หรอกนะฮะก็คงอาจจะเก็บไว้นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นลายอะไรนะแต่มันน่าจะเกี่ยวกับพวกไคจูหรือไม่ก็บริษัทปราบไคจูนี่แหละนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดหรือว่าไปศึกษาอะไรตรงนี้มานะครับมันก็ต้องไปอาศัยดูพวกช่องที่เขาแบบวิเคราะห์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าตามนี้นะครับผมส่วนอันนี้เดี๋ยวนะกักไว้ก่อนยังไม่รู้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับเป็นแบบเรื่อง LC ใหม่เนาะก็สนใจนะครับ <laughs> มาดูกับตัวเล่มของไคจูหมายเลข8กันเลยนะครับผม มาครับมา ปึ๊บรูปเล่มมาปึ๊บโอ้โหเปิดมาก็นี่นะครับหน้าสีแบบงามๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าของพระเอกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับปึ๊บด้านล่างตรงนี้ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม รูปเล่มหอมมากๆ แต่ก็อย่าไปดมเยอะ <laughs> นี่นะครับไคจูหมายเลข8นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนร่วมงานหรือรุ่นน้องนี่แหละนะครับ โอเคนี่นะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยมันก็จะค้างใช่ไหมเกี่ยวกับไอ้มีไคจูมาปรากฏตัวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังสู้กันพระเอกก็แปลงร่างพอดีนะฮะคลิปนี้มีสปอยนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าแบบไม่ได้บอกสปอยล่วงหน้าเดี๋ยวไม่พอใจกันนะเดี๋ยวบอกไว้ให้นะมีสปอยนะครับมีสปอย นี่นะครับโอ้โหไม่นะรุ่นน้อง <laughs> โดนแล้วโดนอัดเละแล้วนะครับผมระวังตัวด้วยนะครับอะไรอย่างนี้โอ้นี่อยากได้ศพนายมาใช้งานจังเลยฮะอันนี้มันจะเป็นไคจูพิเศษนะครับระดับพิเศษปึ๊บปึ๊บปึ๊บพระเอกโดนยิงไม่เป็นไร นี่นะครับแกยิงไอ้ของพันนี้ใส่ร่างพวกนี้ไปตั้งไม่รู้กี่นัดสินะโอ้โหนี่นะครับใช้ได้ใช้ได้ปึ๊บนะฮะฉากแอคชั่นนี่คือมันนะครับลายเส้นนี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ เรื่องนี้ผมก็รออนิเมะเลยผมว่าเรื่องนี้ได้ทำแน่นอนเพราะว่าในญี่ปุ่นตอนนี้เรื่องนี้โหคือโคตรดังนะครับขายได้ประมาณกี่ล้านเล่มแล้วล่ะนะครับก็นั่นแหละผมว่าอนิเมะเนี่ยน่าจะทำออกมาสนุกนะครับถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในช่วงของเล่มแรกเล่ม2เนี่ยมันจะกาวหน่อยแต่ผมว่าบทที่ความมันที่สุดน่าจะเป็นเล่ม3เล่ม4นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมาแต่ในฉากแอคชั่นแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ประมาณนี้นะครับมามีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรมากใช่ไหมโอเคคงไม่มีอะไรเดี๋ยวไปอ่านอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้เล่มที่3พิมพ์เป็นภาษาไทย2564ด้านหลังก็ตามนี้นะครับเอาไปเอามาเนี่ยผมว่าลายเส้นมันคล้ายๆกับบูลล็อกเหมือนกันนะ <laughs> นะครับโอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับไข่เจียวหมายเลข8นะฮะที่มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์เกอร์เกอร์นั่นเองนะฮะแหมถือว่าสำนักพิมพ์ Sinovac ในทำดีมากๆเลยนะครับโอ้ชื่นชมชื่นชมนะครับโอ้โหไม่นึกว่าจะทำรูปเล่มออกมาได้ดีขนาดนี้ <laughs> นะฮะแล้วก็มาดูกันที่เรื่องนี้ครับผม เรื่องนี้นะครับผมก็คือ ChianSawman นั่นเองนะครับที่เป็นเล่มจบแล้วนะครับที่สำนักพิมพ์ Sinovac เนี่ยเขาได้ไปแย่ง LC มาจากสยามอินเตอร์ <laughs> นะครับเล่มจบแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยลิขสิทธิ์ต่อให้ค่ายสำนักพิมพ์ Sinovac นะฮะนี่นะฮะ ChianSawman อันนี้ก็เป็น DENJI นะครับผมเล่ม11ปึ๊บ ด้านหลังก็นี่เลยตามโปสการ์ดนะครับ นี่ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้กะว่าอยากจะเอาโปสการ์ดหรือว่าอะไรหรอกนะเพราะว่าผมอยากจะรอให้ทางพี่ Sinovac เนี่ยเขาแบบปล่อยของมาเยอะๆในช่วงงานหนังสือหรือว่าแบบปล่อยมาแบบเรื่องอื่นๆมาอีกอะไรแบบนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่าไอ้พี่ค่าย Sinovac เราเนี่ย <laughs> มันกักของไว้เยอะมากนะครับก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ปล่อยแบบรวดเดียวเราจะได้สั่งแบบรวดเดียวแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าต้องมาสั่งเรื่องนี้ก่อนปุ๊บแล้วพอเรื่องใหม่ออกวันต่อมาปุ๊บเราก็ต้องมาสั่งเพิ่มอีกโอ้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าผมสั่งไอ้2เรื่องนี้มานะไอ้ Spy X Family เล่ม7มาเลยนะ <laughs> อย่างนี้จะโกรธให้เลยนะค่ายสำนักพิมพ์น้องใหม่เรานะ <laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับ not for sale ก็คือห้ามขายต่อนะครับเอาจริงๆนะถ้าเกิดโปสการ์ดเนี่ยเป็นคุณ MAKIMA หรือน้อง POWER หรือคุณ REZE อะไรสักอย่างโอ้โหผมเก็บเลยนะผมเสียดายเล่มก่อนๆนะครับไอ้เล่มโดยเฉพาะไอ้เล่ม10อะที่มันเป็นหน้าของคุณ MAKIMA ผมชอบมากเลยนะผมอยากให้เขาทำโปสการ์ดของเล่ม10มากกว่าอีกนะครับเพราะว่าผมเมนคุณ MAKIMA นะครับถึงแม้ว่าตอนจบจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก็ยังตัดใจไม่ลงนะครับ <laughs> ยังคิดถึงอยู่นะครับหวังว่าภาค 2 จะทำออกมาได้ดีนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ DENJI ก็ไม่ได้แย่หรอกแต่เพียงแค่รู้สึกว่าอยากเก็บของฝ่ายผู้หญิงมากกว่าในเรื่องนี้นะครับ มาดูกันครับว่ารูปเล่มเป็นไงนะ ก็เป็นว่าผมจะสปอยเลยแล้วกันนะครับว่าตอนจบมันเป็นอะไรยังไงนะเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันดังนะครับยังไงมันก็ต้องมีคนแอบสปอยแอบแบบนั่นกันอยู่แล้วนะครับแอบไปอ่านเถื่อนกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หรือถ้าใครแบบไอ้นั่นหน่อย เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ก็อาจจะรอแค่เล่มภาษาไทยแล้วก็มาอ่านต่อนะครับ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเล่มที่10เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงที่ MAKIMA เนี่ยมันปฏิวัติแล้วก็ต่อต้านแล้วก็ฆ่าน้อง POWER ไปแทบที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไอ้ bang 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 อะไร <laughs> อะไรนะ DENJI happy birthday bang <laughs> ไอ้ที่กลายเป็นโดนัทเลยนะครับไม่ใช่นะโอเคนี่นะก็ตามนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงไอ้ MAKIMA ก็ได้ทำการสะกดจิตไอ้ DENJI เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นหมาแบบรับใช้แล้วนะครับโฮ่งๆกันเลยทีเดียวนะ นี่นะครับมันก็จะเหมือนแบบสะกดจิตแบบใช้พลังอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับสะกดคนทั้งโลกอ่ะ นะครับนี่โอ้โหลายเส้นนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับผมและพวกมันก็รักฉันมากๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมชอบมากๆเลยนะการดีไซน์คุณ MAKIMA แล้วก็รวมไปถึงตัวละครที่แบบโอ้โหมีพลังโหดๆอ่ะเพราะผมก็มีในตั้งแต่เล่มแรกๆแล้วนะครับว่ายังไงไอเนี่ยก็น่าจะแบบดูร้ายอ่ะดูไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นโง่เฮงที่เราแบบน่าจะอ่านหลายๆเรื่องมานะครับไอ้พวกที่มันชอบมาทำตีสนิทชอบมาแบบให้พระเอกเข้าร่วมอะไรเงี้ยมันก็มักจะแบบเป็นตัวร้ายเองเสมออะไรแบบนั้นนะครับ ก็เดาไม่ผิดนะครับที่คุณ MAKIMA นี่นะครับโอ้โหแอนเจิลกู <laughs> นะครับเอาจริงๆนะตอนแรกอ่ะผมอ่านแอนเจิลอ่ะผมดูจากหน้าปกอ่ะผมนึกว่าเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยซ้ำนะครับแต่พอมันมีประโยคนึงที่เขาพูดครับเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย <laughs> เสียดายเลยนะครับว่าจะ main แอนเจิลซะหน่อยนะ <laughs> นะฮะตามนี้นะครับ ChianSawman นะครับผมไปดูหน้าจบๆเลยเพราะว่าพวกนี้ผมรู้แล้วนะครับมันจะเป็นการต่อสู้นิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นน้อง POWER ที่หลังจากเล่มที่แล้วเนี่ยได้ตายไปแล้วถูกไหมฮะก็จะมาเหมือนมาเขาเรียกว่าให้กำลังใจพระเอกแบบเป็นจิตวิทยาครับเข้าสู่ความคิดของพระเอกอะไรแบบนั้นนะฮะ นี่นะครับโอ้อะไรวะเนี่ยมันจะทำอะไรกันผมก็หวังว่าน้อง POWER เนี่ยในภาคที่2ก็คงจะกลับมานะครับทำได้แค่หวังนะครับ <laughs> หวังอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาจริงหรือเปล่านะฮะเรียกได้ว่านะครับกระดาษก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ChianSawman ยังคงสไตล์เดิมนั่นก็คือหมึกนะครับหมึกที่เรียกได้ว่าน่าจะติดนิ้วอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงกลิ่นเนี่ย กลิ่นเหม็นกว่าไอ้กระดาษสมูทไบต์อีกนะครับซึ่งผมแนะนำนะว่าถ้าใครที่ไม่รีบเนี่ยผมว่ารอให้อนิเมะมันฉายไปก่อนสักประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ทางพี่สยามเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ทางพี่สยามดิทางพี่ Sinovac เนี่ยเขาก็อาจจะประกาศพิมพ์ใหม่นะครับ <laughs> นะครับก็นั่นแหละผมก็แนะนำให้เก็บพิมพ์ใหม่ดีกว่านะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการแปลเนี่ยผมว่า มีคนว่ามันห่วยนะแต่ผมก็ยังไม่เจอจุดที่มันห่วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้อาศัยอ่านแบบเอาจริงเอาจังนะครับผมแค่ดูแบบผ่านๆก่อนนี่ครับ ChianSawman ChianSawman อะไรแบบนี้นะเฮ้ยคุณหมายคุณมะนะครับน่ารักจริงถึงจะร้ายแต่ก็รักนะครับผมนี่นะครับตรงค่าอย่างเดียวแล้วสิเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะเป็นการต่อสู้กันเกิดขึ้นระหว่าง ChianSawman กับเนี่ยฮะคุณ MAKIMA เนี่ยเรียกได้ว่าลายเส้นของอาจารย์แกเนี่ยมีเอกลักษณ์มีสไตล์เป็นเฉพาะตัวเลยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่อง anatomy เนี่ยผมอาจจะไม่ได้การันตี 100% ว่ามันจะสวยมากแต่เพียงแค่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับที่แบบวาดให้มันดูมีศิลปะชั้นเชิงอะไรแบบนั้นนะครับ นี่นะฮะฟึ่มฟึ่มฟึ่มตุ้มตุ้มตุ้มนี่นะครับต่อสู้กันปึ๊บแล้วก็อะไรเนี่ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็นนารูโตะเลยไง <laughs> นะครับผม DENJI ตื่นเถอะฉันจะฆ่าด้วยมือให้เองมาสู้อีกรอบคุณ MAKIMA ก็ได้ดึงไส้ DENJI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรควักหัวใจควักอะไรนะจิปโปจิตะอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับก็ควักมานะฮะ DENJI เราก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะฮะนี่หน้าไหว้หลังหลอกนะครับเอาเลื่อยมาฟึบเฉือนคุณ MAKIMA ไปนะครับ เรียกว่าเฉือนกลางอกกันเลยทีเดียวนะครับก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าไอ้ DENJI มันจะแบบ เก่งขนาดนี้นะครับ ปึ๊บก็นั่นแหละฆ่าเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมฮะพอฆ่าเสร็จเท่านั้นแหละครับโอ้โห โอ้ไม่นะคุณ MAKIMA คุณ MAKIMA ผมกลายเป็นแบบแกงปลาไหลไปแล้วนะครับกลายเป็นแบบผัดเผ็ด MAKIMA นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าผมไม่นึกเหมือนกันนะว่าแม่ง DENJI มันจะทำแบบนี้นะครับมันจะเอาคุณ MAKIMA มากินแบบนี้เลยซุปมิโซะโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมันเหมือนถ้าคนแบบไม่ได้อ่านเอาจริงเอาจังนะคงนึกว่าเป็นแบบพระเอกกินอาหารทั่วไปนะแต่ไม่ใช่นะครับ มันคือเขาเรียกว่าผัดเผ็ดคุณ MAKIMA นะครับโอ้โหอย่ากินซะเป็นข้าวราดแกงเลยยัดเข้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่คุณ MAKIMA มีรสชาติอย่างนี้นี่เองโอ้โหเอาไปเอามาเนี่ยถ้าไม่ติดว่ามันเป็นการ์ตูนแบบดราม่าแบบจิตวิทยานะผมว่าโอ้โหเรื่องนี้ก็ dark พอสมควรนะครับซึ่งมันก็ dark จริงๆแหละแต่ก็ไม่นึกถึงว่าจะมากินเนื้อคนขนาดนี้นะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ DENJI มันก็เคยกินอ้วกมาแล้วนะครับก็เนื้อคนคงจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีภาค2ไหมแต่เขาว่ามันมีนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาปีไหนก็อยากให้มาเร็วๆเหมือนกันนะครับก็หวังว่านั่นแหละเราจะได้อ่านภาค2กันเร็วๆนี้นะครับสำหรับเล่ม11ก็คงจะไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมอ่านมาก่อนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับ ก็เอาเป็นว่าตามนี้เลยนะครับสำหรับสำนักพิมพ์ Sinovac นะครับที่ได้ทำการซื้อมานะฮะก็ถือว่างานดีนะครับส่วน ChianSawman ก็ยังการันตีคำเดิมนะครับว่าถ้าไม่รีบก็รอพิมพ์ใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าหมึกมันเหม็นแล้วก็อะไรหมึกติดนิ้วแล้วก็การแปลเนี่ยก็อาจจะห่วยตามที่เขาบอกแต่ผมยังไม่เจอเดี๋ยวผมว่าจะกลับไปอ่านแบบ rerun อีกรอบหนึ่งให้มันละเอียดกว่านี้นะครับส่วนอันนี้สติกเกอร์ก็คงจะไม่ได้ใช้นะครับอาจจะอัดกรอบแล้วก็ใส่ไว้เหมือนโปสการ์ดนะครับส่วนอันนี้ก็ อาจจะใส่กรอบรูปไว้เหมือนเดิมนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับอยากจะให้เป็นรูปแบบพวกคุณ MAKIMA REZE POWER อย่างนี้มากกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไหนๆทำมาแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม โอ้โห แม่งไม่ได้มีความเข้ากันเลยสักนิด <laughs>